สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักสิบประโยชน์ของกระเทียม สรรพคุณทางยาและข้อควรระวังนะคะ กินกระเทียมสดป้องกันสารพัดโรค ประโยชน์ของกระเทียมอยู่ในสารอะลิซิน ซึ่งเป็นสารที่มีกลิ่นฉุนอันเป็นเอกลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งสารตัวนี้จะออกฤทธิ์ให้สรรพคุณทางยาที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เมื่อเราหั่น ฝาน หรือทุบกระเทียม เมื่อนำไปทำอาหารก็ไม่ได้ทำให้สารอะลิซินสลายไป คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล แนะนำให้กินกระเทียมวันละ เจ็ดถึงสิบสอง กลีบ หรือไม่เกินวันละหนึ่งหัวขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นการกินกระเทียมสด หรือกินผ่านการปรุงอาหาร ก็ได้รับประโยชน์และส่งผลต่อสุขภาพเช่นเดียวกัน สิบ ประโยชน์ของกระเทียม สรรพคุณที่ไม่ควรมองข้าม ในกระเทียมมีสารอะลิซิน ซึ่งเป็นสารที่ให้กลิ่นฉุน อันเป็นเอกลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันดี ซึ่งสารตัวนี้จะออกฤทธิ์ให้สรรพคุณทางยาที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพดังนี้ หนึ่ง รักษาโรคหวัด สอง ลดระดับไขมันในเลือด สาม ลดความเสี่ยงเกิดโรคมะเร็ง สี่ แก้โรคผิวหนังอักเสบ ห้า ปัญหาผมร่วง หก บรรเทาอาการปวดข้อ เจ็ด ป้องกันแมลงกัดต่อย แปด ถอนเสี้ยนหนาม เก้า รักษาสิว สิบ กำจัดกลิ่นเท้า นอกจากนี้โทษของกระเทียมหากกินมากเกินไป กระเทียมมีประโยชน์และสรรพคุณทางยาก็จริง แต่ทุกอย่างก็ต้องตั้งอยู่บนความสมดุล หากกินกระเทียมมากเกินไปอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้เช่นกัน เพราะจะส่งผลให้เกิดภาวะเลือดแข็งตัวช้า เนื่องจากสารในกระเทียมจะยับยั้งการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ซึ่งหากเกิดบาดแผลจะทำให้เลือดไหลไม่หยุด คำเตือนโรคที่ห้ามกินกระเทียม สำหรับสตรีมีครรภ์และหญิงให้นมบุตร ควรงดกินกระเทียมในรูปแบบยาเสริมอาหาร เนื่องจากอาจทำให้รสชาติน้ำนมเปลี่ยนไป ส่วนผู้ที่มีโรคประจำตัว ซึ่งต้องกินยากลุ่มต้านการแข็งตัวของเลือด และยาละลายลิ่มเลือดเป็นประจำ ไม่ควรกินกระเทียมในปริมาณที่มากเกินไป เนื่องจากอาจทำให้โรคโลหิตจางในผู้ที่แพ้กระเทียมบางราย อาจมีอาการปวดท้อง อาเจียน และวิงเวียนศีรษะควบคู่กัน แม้ประโยชน์ของกระเทียมจะมีมากมาย แต่หากกินในปริมาณที่มากเกินพอดี ก็อาจส่งผลเสียได้เช่นกัน สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว และต้องการกินยาแผนโบราณ ที่มีกระเทียมเป็นส่วนประกอบ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ เพื่อความปลอดภัย ที่มาคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี